ทำไมต้องเรียนภาษาไทย เหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเรียน นี่เป็นคำถามที่คนไทยหลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องเรียน ต้องอ่าน ต้องจำข้อมูลเยอะแยะมากมาย ทั้งๆที่เราพูดได้อยู่แล้ว และเป็นภาษาของเราเอง ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติเกิด คนไทยทุกคนภูมิใจที่เรามีภาษาเป็นของตัวเอง คนจากชาติอื่นๆก็อยากเรียนรู้ภาษาของเราไม่แพ้กัน เรามีตัวอักษรไทยเป็นของเราเอง ซึ่งในความยากและซับซ้อนของภาษาไทยนี้ มีเอกลักษณ์และความแตกต่างจากภาษาอื่น เพราะมีความไพเราะและมีจุดเด่นในตัวของมัน ภาษาไทยเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการพูด การอ่าน การฟัง หรือการเขียน เราหลีกเลี่ยงภาษาไทยไปไม่พ้น จำเป็นต้องใช้ภาษาไทยในการติดต่อสื่อสารตลอดเวลา ถ้าเราไม่เรียนภาษาไทย ไม่รู้จักการเลือกใช้คำพูด ก็จะทำให้เราสื่อสารกับผู้อื่นไม่เข้าใจ และอาจไม่ตรงตามความหมาย ภาษาเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของชาติ ภาษาเป็นเครื่องวัดความมีวัฒนธรรมของชาติ วัฒนธรรมต่างๆของชาติต้องอาศัยภาษาเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอด ในตัวภาษาไทยเองก็จะมีวัฒนธรรมของภาษาแทรกอยู่ ฝึกนิสัยเป็นคนช่างสังเกตและรอบคอบ การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องออกเสียงชัดเจน ฉะฉาน คล่องเรื่องไวยากรณ์ เพื่อจะได้ใช้ภาษาให้ถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นเราควรศึกษาภาษาไทยของเราให้มากๆยิ่งขึ้น อีกอย่างเราต้องรู้ต้นกำเนิดของภาษาไทย กว่าเราจะมีภาษาเป็นของเราเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ภาษาไทยปรากฏครั้งแรกในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยพ่อขุนรามคำแหงได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น มีพยัญชนะ สี่สิบสี่ รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง สระ ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง วรรณยุกต์ ห้า เสียง ภาษาไทยดัดแปลงมาจากบาลีสันสกฤต มอญ และเขมร นี่คือเหตุผลที่คนไทยต้องเรียนภาษาไทย เพื่อนำไปติดต่อสื่อสารในการทำงาน สามารถประกอบอาชีพได้หลายอาชีพ ถ้าเรียนภาษาไทย จะมีงานทำไหม จบแล้วทำงานอะไรได้บ้าง เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัย กลัวว่าจะไม่มีงานทำถ้าเรียนจบภาษาไทยมา มีความรู้ความสามารถด้านภาษาไทยเป็นอย่างดี มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ส่งเสริมและสืบสานภาษาไทยในฐานมรดกวัฒนธรรมของชาติ และสามารถนำภาษาไทยไปบูรณาการในการประกอบอาชีพได้หลายอาชีพ เช่น อาจารย์ ครู นักวิจัยทางภาษา แม้แต่นักวิชาการ หรือนักเขียน นักข่าว พิธีกร ผู้จัดรายการ จะเป็นสาวออฟฟิศนั่งรับโทรศัพท์ เป็นเลขานุการนั่นเอง ภาษาไทยทุกคนควรสืบไว้ เพื่อให้ลูกหลานได้รู้จักเรียนรู้มัน ความเป็นไทยโดดเด่นด้วยภาษา อักษรราล้วนลากมากความหมาย เสน่ห์เสียงสูงต่างคำคมคาย ร่วมสืบสายสานคุณค่าภาษาไทย ยี่สิบเก้า กรกฎาคม วันภาษาไทยแห่งชาติ ถือเป็นวันที่ระลึกถึงภาษาไทยของชาติไทย เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทั้งชาติได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือกันทำนุบำรุงส่งเสริม และอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงคู่อยู่ชาติไทยตลอดไป